นะ ญี่ปุ่นตัวที่น่าสนใจเนี่ยผมให้ไปแค่ในส่วนของนากาตะนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของมิโตมะแค่นั้นเลยครับผม2ตัวนอกนั้นผมเฉยๆนะ ไปดูในส่วนของ และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ทางร้านใช้ระบบ ID Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้จะมาจัด top tier นักเตะนะครับผมในส่วนของกิจกรรม footyverse รวมถึงกิจกรรม Nation Story Japan ว่ามีตัวอะไรที่น่าสนใจน่าแลกแต้มกันบ้างคุณผู้ชมนะเดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มกัน วันนี้แน่นอนขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปเดินเอาไม่ถึง 10,000 sub กับช่องเล็กช่องนี้กันด้วยนะฮะโอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของ footyverse ก่อนเลยนะผมนะทั้ง 2 สัปดาห์เดี๋ยวผมจะเหมาให้ในคลิปนี้เลยท่านผู้ชมนะมีคนขอมานะโอเคเดี๋ยวผมไปเริ่มที่ในส่วนของสัปดาห์ที่ 1 ก่อนเลยแล้วกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะตรงนี้เนี่ย สัปดาห์ที่ 1 นะตัวที่หน้าแรกเลยครับผมนะตัวแรกเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทางด้านของโยฮันคัพเป็น CAM 113 ตรงนี้ใช้ 1,500 แต้มในการแลกท่านผู้ชมนะตัวนี้ขวา 5 ซ้าย 5 ฝีเท้าเนี่ยก็ 138 การยิง 133 ส่งบอล 126 เลี้ยงบอล 138 ตั้งรับ 63 สภาพร่างกาย 101 ท่านผู้ชมตัวนี้มันดียังไงนะฮะปกติเนี่ยถ้าเป็นคัฟเนี่ยจะมาเป็น ST นะตัวนี้มา CM ซึ่งถือว่าตรง rate นะท่านผู้ชมนะแต่ถามว่ายืน ST ได้ไหมก็สามารถยืนได้เช่นกันนะพลังงาน 4 ดาวครึ่งถ้า skill 5 ดาวครับผมมียิงไซก้อย แล้วก็พวก playmaker ต่างๆนะ work rate เป็นสูงต่ำด้วยนะผมในส่วนของตรงนี้บอกเลยว่า ทำได้ค่อนข้างดีนะผมลองดูแล้วก็อาจจะไม่ได้เติมเกม เติมเกมช่วยเกมรับเนี่ยไม่ได้ลงมาขนาดนั้นนะผมนะส่วนใหญ่จะอยู่ปักหลักในที่สูงซะมากกว่าในส่วนของยวนครับตัวนี้นะท่านผู้ชมนะโอเคหลักๆประมาณนี้แล้วกันในส่วนของครับนะผมก็ให้ไปเลยนะตรงนี้ หน้าแรกแน่นอนครับผมนะแล้วก็อีกตัวนึงก็คือจะเป็นทางด้านของคีเอเลนี่นะผมเป็น CB 113 ตัวนี้ใช้แต้มแรกไม่เยอะ 1,000 แต้มนะฮะตรงนี้บอกเลยว่าคุ้มๆเหมือนกันซ้าย 5 ขวา 3 ฝีเท้า 113 ส่งบอล 90 เลี้ยงบอล 103 ตั้งรับ 143 สภาพร่างกาย 135 ตัวค่อนข้างใหญ่นะผมนะ187 เซนติเมตรนะพลังงานก็ 4 ดาวครึ่งถ้า skill 2 ดาวครับผมนะก็การตั้งรับเนี่ยการเข้าปะทะต่างๆเนี่ย143 ต่างๆทำมาค่อนข้างดีนะความแข็งแกร่งอะไรเงี้ยความก้าวร้าวการกระโดด 139 129 ถือว่าตรงนี้ค่อนข้างดีเลยแล้ว work rate เป็นอัตราการบุกปานกลางตั้งรับสูงด้วยนะครับผมนะไม่ได้เติมเกมรุกสูงมากนะตรงนี้มีทุ่มไกลเน้น tackle นะครับไปจัดได้กับคิเอเรนี่นะท่านผู้ชมนะโอเค ต่อไปฮะท่านผู้ชมนะ ที่หน้าแรกน่าสนใจผมก็มองไปที่หน้าของอัลฟองโซเดวีนะเป็น LB 113 ตัวนี้นะเป็นอีกตัวหนึ่งที่หน้าแรกนะใช้แค่ 1,250 แต้มแค่นั้นเลยครับผมฝีเท้า 146 การยิง 95 ส่งบอล 119 เลี้ยงบอล 135 ตั้งรับ 120 เลยนะ สภาพร่างกาย 102 นะโอ้พลังงานถ้าพลังงานเนี่ย 4 ดาวครึ่งนะ skill 4 ดาวนะ ยังกับปีกอะตรงนี้ครับผมนะ ขยับไปยืนเป็น LM ได้ด้วยนะครับผมนะ พลังต่างๆค่อนข้างดี work rate สูงปานกลางด้วยนะครับผมนะ นี่ฮะอาฟองโซเดวี่นะ ใครที่กำลังมองหาแบ็กซ้ายเนี่ย ผมว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับผมนะ โอเค หลักๆก็ผมให้มาประมาณนี้แล้วกัน อีกตัวหนึ่งผมแถมให้ก็คงจะเป็นทางด้านของCB บาสโตนี่111 นะครับผมนะ นี่ฮะใช้แต้มแรกไม่เยอะใครกำลังมองหา ประกันหลังนะครับผมนะ ที่ใช้แต้มแรกแค่ 300 นะ กับส่วนสูงถึง 190 เซนติเมตรนะฮะ ฝีเท้า 112 การยิง 52 ส่งบอล 108 เลี้ยงบอล 111 ตั้งรับ 135 สภาพร่างกาย 125นะผู้ชม โอ้โห มันจะสุดไปไหนวะเนี่ย บาสโตนี่ตัวนี้ครับผมนะ ใช้ได้เลยฮะ พลังต่างๆนะผู้ชมนะ นี่ฮะ โอ้โห บอกเลยว่าจะจัดได้เลยครับผม ตัวนี้ครับไม่ได้แย่ฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการแลกนะ ผมก็ให้ไปโยฮันคัพคีเรนี่อัลฟองโซเดวีแล้วก็บาสโตนี่นะครับผมนะ 4 ตัว week ที่ 1 นะฮะ ต่อไปมาดูที่ week 2บ้างนะ week 2แน่นอนครับผมนะ จะไม่แลกไม่ได้เลยนั่นก็คือทางด้านของรุดกุลิตนะฮะ เป็นกองกลางโนหนึ่งแน่นอนนะตัวนี้คนน่าจะหันกลับมาใช้ค่อนข้างเยอะนะ ฝีเท้านะฮะ133นะ ขวา 5 ซ้าย 5 การยิง 112 เลี้ยงบอล 125 ส่งบอล 115 ตั้งรับ 120 สภาพร่างกาย 123ท่านผู้ชมดูฮะ พลังงาน 5 ดาวเต็มถ้า skill 4 ดาวฮะ มีมงลูกทรงพลังด้วยนะครับผมนะตรงนี้ฮะ มันจะเก่งไปไหนวะเนี่ย work rate สูงปานกลางด้วยนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่ากลับมาทวงบัลลังก์นอนแล้วตำแหน่งยืนได้อย่างเยอะฮะ ยืน CM ได้ด้วย ยืน CDM ก็ได้ ยืน ST ก็ยังได้ครับท่านผู้ชมสารพัดประโยชน์มาก ๆ เลยลูกกุลิตตัวนี้ครับผมนะ ดูฮะ work rate ต่างๆ สูงปานกลาง อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับผมนะ ส่วนสูง 191 นะฮะ ตัวใหญ่ เอาเรื่องแน่นอนฮะ ในส่วนของลูกกุลิตไปจัดได้ 1,500 แต้มครับผมนะ อีกตัวหนึ่งครับผมนะ ที่น่าสนใจก็คือด้านของเนสตานะ โอ้โห ผมงงว่ะคีเอเรนี่อ่ะมาตัวนี้ใช่ปะสัปดาห์ที่ 1 ใช่ไหมท่านผู้ชมใช้ 1,000 แต้มนะ แต่ว่าเนสตามาเนี่ยใช้แค่ 800 แต้มครับผมนะ กับส่วนสูงเนี่ยก็แทบไม่ต่างกันนะ 187เซนติเมตรนะฮะ ขวา 5 ซ้าย 3 แต่ว่าพลังงานเนี่ยอาจจะ drop ไปหน่อยนะ เป็น 4 ดาวครับตรงนี้นะ แต่ว่าก็ได้ในส่วนของการตั้งรับมา 140 เลยนะ สภาพร่างกาย 128 นะครับผมนะ ตรงนี้ โอ้โห ดูฮะ มีแบบเรื่องของลูกโหม่งเนี่ยน่าจะเอาเรื่องครับผมนะ แล้วก็ work rate เนี่ยเป็นปานกลางสูงเหมือนกันนะ ใครที่กำลังมองหา CB อยู่ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตาเลยครับผมนะ เนสต้านะฮะ 113 นะตรงนี้ไม่ใช่ 111 นะครับผมนะ เอาเรื่องจะจัดครับผมนะ โอเค อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจผมมองไปที่ด้านลูดิเกอร์นะลูดิเกอร์เป็น CB 111 ที่ใช้ 600 แต้มผม work rate สูงๆนะครับตัวนี้นะใช้ได้เลยนะพลังงานอาจจะน้อยไปหน่อย 4 ดาวไม่เป็นไรครับผมนะแต่ก็แลกมาด้วยในส่วนของการตั้งรับกับสภาพร่างกาย134 กับ 133 ทำมาค่อนข้างดีตัวใหญ่ 190 เซนติเมตรนะครับผมนะโอเคประมาณนี้ด้วยกันในส่วนของลูดิเกอร์นะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นทางด้านของเคนนี่ดาวกริสครับผมนะกองหน้าแบบสไตล์แบบถือว่า สายจบแล้วกันนะเพราะว่าเป็นขวา 5 ซ้าย 5 เป็นกองหน้าร่างเล็กครับผมนะสไตล์คล้ายๆกับพวก พาเวลเน็ตเวทอะไรแบบนี้โยฮันครับก็มีความคล้ายอยู่นะตัวนี้ฮะ137นะฝีเท้าการยิง137เหมือนกันส่งบอล110เลี้ยงบอล129สภาพร่างกาย100ถือว่าใช้ได้เลยนะผมนักเตะชาวสกอตแลนด์คนนี้นะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของ2 สัปดาห์นะครับผมนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเนี่ยผมมองไปที่ทางด้านของชไมเคิลแหละเพราะว่าชไมเคิลตัวนี้เนี่ยเป็น ขวา 5 ซ้าย 3 นะการพุ่งตัวก็112นะเป็นประตูอีกตัวหนึ่งที่ สัปดาห์หนึ่งเหมือนจะไม่มาครับผมนะสัปดาห์นี้เขาก็กลับมาแล้วในส่วนของปีเตอร์ชไมเคิลนะครับผมนะสภาพร่างกาย121การตอบสนอง143 reflex ต่างๆคุมตำแหน่ง139ค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะตรงนี้ฮะ work rate ปานกลางปานกลางนะฮะมีในส่วนของ ขว้างลูกไกลด้วยนะครับผมนะปกติเนี่ยจะไม่ค่อยมีกันนะพวกผู้รักษาประตู รุ่นใหม่ๆนะครับผมนะตัวนี้มี skill นี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับโอเค หลักๆประมาณนี้แล้วกันในส่วนของปีเตอร์ชไมเคิลนะผม 1,250 แต้มใครจะจัดไปจัดได้เลยนะครับผมนะหลักๆก็ประมาณนี้แหละในส่วนของ footyverse นะเดี๋ยวต่อไปไปดูในส่วนของ Japan Story บ้างนะโอเคในส่วนของเรื่องราวของทีมชาติเนี่ยซึ่งเปิดมา part แรกเนี่ยจะเป็นทางด้านของญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นตัวที่น่าสนใจเนี่ยผมให้ไปแค่ในส่วนของนากาตะนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของโตมะแค่นั้นเลยครับผม2ตัวนอกนั้นผมเฉยๆนะ ไปดูในส่วนของนากาตะก่อนแล้วกันนะนากาตะเนี่ยเป็นขวา 5 ซ้าย 4 ฝีเท้า133การยิง129ส่งบอล120เลี้ยงบอล130ตั้งรับ87สภาพร่างกาย96นะพลังงาน4ดาวครึ่งท่า skill 4ดาวใช้ได้เลยครับผมนะนากาตะตัวนี้ฮะนี่นะท่านผู้ชมนะ work rate ต่างๆ skill คุณสมบัติให้มาค่อนข้างเยอะเยอะ work rate เป็นสูงปานกลางด้วยนะครับผมนะนี่ฮะใช้ได้เลยครับผมในส่วนของนากาตะตัวนี้ครับอีกตัวนึงก็คือจะเป็นทางด้านของคารุมิโตมะนะครับผมนักเตะไบตันตัวนี้ฝีเท้า138การยิง111ส่งบอล113เลี้ยงบอลก็135ตั้งรับ67สภาพร่างกาย87คุณผู้ชมดูฮะ พลังงาน4ดาวถ้า skill ก็4ดาวนะครับผมนะนี่ฮะเป็นปีกแบบดั้งเดิมนะมีพลังแฝงใหม่ๆเข้ามา work rate สูงปานกลางมียิงปั่นโค้งได้ด้วยนะครับผมนะโอเคหลักๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะผมรอดูแหละว่าพวกบราซิลหรือว่าอะไรเงี้ยน่าจะเถื่อนนะครับผมนะเดี๋ยวรอดูว่ากิจกรรมนักเตะอัปเดตเข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมส่วนไดชิคามาดะนะฮะ ไดชิคามาดะเนี่ยก็เป็นพลังงาน 4 ดาวครึ่งถ้า skill ก็ 3 ดาวฝีเท้า 116 การยิง 110 ส่งบอล 127 เลี้ยงบอล 130 นะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วกัน แต่ว่าผมอาจจะไม่ค่อยแนะนำนะผมถ้า skill มัน 3 ดาวนะ ไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะ ว่าคุ้มสุดๆเนี่ย ผมมองไปแค่ในส่วนของนากาตะนะครับผมนะตัวเดียวแค่นั้นเลยครับผมในส่วนของทีมชาติญี่ปุ่นประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคสำหรับซีรีส์นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร หรือว่าชื่นชอบอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมนะ สุดท้ายวันนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนเจอกันครับผม